ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงหนังน่าสะสม หนังน่าสะสมในคลิปนี้ก็คือภาพยนตร์ภาคต่อ ภาพยนตร์ตระกูลผีกัดอย่ากัดตอบ Mister Vampire ผีกัดอย่ากัดตอบภาคสอง Mister Vampire Part ทู ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หลังจากที่ภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ทำเงินเป็นกอบเป็นกำให้กับทีมผู้สร้างและทีมนักแสดงและรวมไปถึงบริษัทจัดจำหน่าย มีเหรอครับที่หงจินเป่าจะไม่ประกาศสร้างภาคต่อออกมา ในภาคนี้จะมีความแตกต่างจากทุกภาคที่เราได้ดู เพราะว่าภาคนี้ผีกัดออกมาอาละวาดในเมือง ภาคนี้เป็นหนังครอบครัวโดยแท้จริง ครอบครัวผี ผีดิบหลายพันปีที่โดนปล่อยออกมา โดยทีมหาสมบัติ เรื่องอลหม่านจึงเกิดขึ้น เมื่อผีดิบออกมาอาละวาดในเมือง ทั้งผีพ่อ ผีลูก ผีแม่ นั่นแหละครับ ผีกัดอย่ากัดตอบภาคสอง ลองไปหามาชม หลังจากที่ฉายไปแล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำเงินถล่มทลาย ทำให้เกิดกระแส fever เกิดกระแสหนังผีกัดออกมาเยอะแยะมากมายเลยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังได้ผู้กำกับคนเดิม ลิกกี้เหลา มากำกับ และอำนวยการสร้างโดยบริษัทโบโฮฟิล์มของหงจินเป่าแกมโบภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้ทีมนักแสดงชุดเดิมกลับมาร่วมงาน แต่ภาคนี้พิเศษหน่อย เพราะหงจินเป่าได้ดึงหยวนเปียว มาร่วมนำแสดงในผีกัดอย่ากัดตอบภาคสอง หนังในตระกูลชุดผีกัดอย่ากัดตอบ ขาดอาจารย์ผีกัดไม่ได้เลย หลินเจิ้นอิงนี้เขาคืออาจารย์ผีกัดที่เหมาะสมที่สุด ร่วมด้วยหลี่ไช่ฟงในบทของนักข่าว หยวนเปียว ในบทของนักข่าว และบิลลี่โลนันกวาง ตัวป่วนประจำภาพยนตร์เรื่องผีกัดอย่ากัดตอบ เราจะได้ชมผีมาอาละวาดในเมือง ผีกัดอย่ากัดตอบภาคสอง หรือ Mister Vampire Part ทู ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ดูหนังฟังเพลงแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วย ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ดูหนังดูละครแล้วย้อนมองดูตัวเราเอง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ